สวัสดีครับ มีเสียงไหม <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Inside Studio ครับวันนี้เราอยู่กับ Inside Update จัดไป หลังจากที่ ใช้คำว่าอะไรหลังจากฟุตบอลไทยเนาะเราก็ไม่ได้อัปเดตข่าวข่าวมันเป็นโปรแกรมหยุดทีมชาติด้วยนะครับ ข่าวไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจแต่เมื่อเช้านี้ครับ อดใจไม่ได้วันนี้จัดให้เลยหลายๆ คนเห็นหน้าปกบอกพี่มันเกิดอะไรขึ้น เราจะยังไม่ได้เจ้าของร่วมอีกนะเจ้าไม่ใช่เจ้าของใหม่นะ เพราะว่าของเซอร์จิมเองเนี่ยเป็นเจ้าของร่วมแต่มันก็เกิดอุบัติเหตุเดี๋ยววันนี้เรามาดูรายละเอียดกันครับว่าไอ้อุบัติเหตุที่มันเกิดเนี่ยมันคืออะไรเออแล้วแล้วที่ที่สำคัญมันมีผลกับทาง manchester united ขนาดไหนนะครับจัดกันไปเช่นเคย สนับสนุนทุกความมันโดย สำหรับข่าวข่าวเมื่อเช้านี้ต้องใช้คำว่าอัปเดตแบบสดสดร้อนร้อนๆเลยครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราต้องใช้คำว่าเซอร์จิมครับ ถือว่าเกือบจะน่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะที่จะสามารถซื้อหุ้นของทาง manchester united ได้เซอร์จิมเองเนี่ยเข้ามาพวกเขาไม่ได้ต้องการซื้อ manchester united นะครับข้อเสนอของทางเซอร์จิมเองมูลค่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านปอนด์หรือราวๆ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทมาซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมีแผนการต่างๆนานาครับในช่วงก่อนหน้านี้เราก็จะทราบว่าไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาในแต่ละด้านหรือแม้กระทั่งคาริงตันเองแต่ล่าสุดครับมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมมันถึงเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่ามันมีกฎข้อหนึ่งของทางฟีฟ่าครับว่ามันกำหนดเลยครับว่าเจ้าของทีมหรือหุ้นส่วน ต้องใช้คำว่าจะไม่สามารถคือเจ้าของทีมคนนี้หรือหุ้นส่วนคนนี้ คุณจะไม่สามารถเข้าไปในแชมเปี้ยนลีกได้สอง เข้าใจความหมายไหมคือหมายถึงว่าเซอร์จิมทุกวันนี้เนี่ยเซอร์จิมเองแกเป็นหุ้นส่วนของทีมจากฝรั่งเศสนิสอ่าแล้วถ้าซื้อ manchester united นั่นหมายความว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้าทั้งสองทีมได้ไปเล่นเนี่ยจะมีแค่ทีมที่ได้อันดับสูงกว่าไปเล่นเท่านั้นส่วนอีกทีมหนึ่งต้องลงไปเล่นยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะไม่ใช่ยูโรป้าลีกครับซึ่งมันงานเข้าแน่นอนครับเพราะว่าล่าสุดที่เราเช็คกันมาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดอ่าของนีสใช่ไหมตารางคะแนนของทางฝรั่งเศสครับวันนี้เนี่ยณเวลานี้เตะไปสิบสองนัดคือตามจริงก็ไม่ได้คิดหรอกว่าฤดูกาลนี้นีสมันจะโหดขนาดนั้นครับแล้วกลายเป็นว่าเตะไปสิบสองนัดนีสเองนี่เป็นรองแค่ปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่อันดับสองของทางตารางของทางฝรั่งเศสซึ่งพอเป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือคิดกันแบบขำๆง่ายๆเลยคือฤดูกาลมันยังอีกยาวไกลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แน่นอนแต่ถ้าตามเงื่อนไขจริงๆสมมุติว่าถ้าเซอร์จิมเองสามารถบรรลุข้อตกลง การซื้อหุ้นสโมสร manchester united อีก ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นั่นหมายความว่านีสของฝรั่งเศสกับ manchester united เองพวกเขาจะต้องแย่งกันแย่งในประเทศยังไม่พอนะต้องแย่งกันเพื่อที่จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหลายๆคนบอกมันแย่งกันยังไงอะจินตนาการง่ายๆสมมติว่าถ้าในฤดูกาลที่จะถึงเนี้ยนี้จบอันดับสองแล้วยูไนเต็ดจบอันดับสี่ กลายเป็นว่าทั้งสองทีมในแง่ของความเป็นจริงทั้งคู่ควรได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้วยใหญ่ของยุโรปแต่เมื่อคุณมีเจ้าของหรือคนถือหุ้นคนเดียวกันคุณจะมีสิทธิ์แค่ทีมเดียวแล้วเป็นทีมที่จบในอันดับที่สูงกว่านั่นคือนีซจะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนยูไนเต็ดไม่ใช่ว่าตกไปแค่ยูโรป้านะต้องลงไปเล่นยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเลยเนี่ยแหละครับคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือถามว่าดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเปล่าเอาจริงๆคือด้วยฤดูกาลนี้ผลงานของทาง manchester united เองมันก็อาจจะยังไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ถ้าดูจากทิศทางเนี่ยต้องยอมรับว่าของทางฝรั่งเศสฤดูกาลนี้นีซผลงานเขาค่อนข้างดีพอนีซเขาผลงานค่อนข้างดีคือถ้าเซอร์จิมได้หุ้นของทางยูไนเต็ดจริงแล้วเซอร์จิมเป็นหุ้นส่วนของทางทั้งสองสโมสรเนี่ยอนาคตมันเกิดปัญหาแน่นอนครับเพราะว่า manchester united เองฤดูกาลนี้ก็ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วฤดูกาลหน้าถ้าสมมติอาจจินตนาการได้บอลถ้วยหรือจบอันดับหนึ่งถึงอันดับสี่คือยูไนเต็ดเองก็ต้องมานั่งลุ้นอีกว่าจบแล้วเนี่ยตารางคะแนนเขาอยู่สูงกว่านี้หรือเปล่าถ้าเขาอยู่สูงกว่านี้ยูไนเต็ดได้ไปนีซที่สามารถไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้จะต้องไปเล่นยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกแทนเข้าใจความหมายใช่ไหมอ่ามันเหมือนคล้ายๆว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของทีมแล้วคุณมีสองทีมคุณจะเอาทั้งสองทีมไปเล่นในถ้วยเดียวกันไม่ได้เดี๋ยวมันจะหัวกัน feel ประมาณนั้นใช้คำว่าทางทางฟีฟ่าเองแกกฎเขาตั้งกฎมาให้ feel ประมาณนั้นแต่นั่นแหละครับคือสิ่งที่มันกำลังทำให้การซื้อของทาง manchester united ของทางเซอร์จิมดูจะไม่ราบรื่นแล้วเพราะว่าเช็คล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยต้องใช้คำว่าเคสของการ ซื้อของทางเซอร์จิมเองดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ ก็ไม่ได้มีความคืบหน้ามากกว่าก่อนสอง สอง สามอาทิตย์ที่ผ่านมาดูตอนนี้ดูนิ่งไอ้ที่นิ่งเนี่ยคือยังงงว่านิ่งเพราะอะไรเพราะว่าถ้าสมมติมันเป็นไปตามเงื่อนไขจริงๆการเข้ามาของเซอร์จิมมันจะมีทั้งผลได้และผลเสียแต่การแก้ไขระหว่างนี้เราอาจจะยังไม่ทราบครับฤดูกาลหน้าเซอร์จิมอาจจะขายหุ้นของนีซแล้วก็มาทาง manchester united เต็มตัวหรือเปล่าอันนี้เราก็ยังไม่ทราบแต่ที่แน่ๆถ้าเป็นเคสลักษณะนี้ปัญหาเกิดแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นนีซกับ manchester united คือแค่สู้กันในในในลีกของตัวเองยังไม่พอ เราต้องมาลุ้นด้วยว่าต้อง จบอันดับเหนือกว่าลีกอื่นอีกเหมือนนี้น่ะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะสมมุตินะอันนี้ได้อันดับสี่ ทีมระดับนี้ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมูลค่ามันมหาศาลแต่สุดท้ายยูไนเต็ดแม่งสึกจบอันดับสามหรืออันดับสอง สุดท้ายนี้ที่ทำผลงานมาทั้งฤดูกาลควรได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ต้องกลับลงไปเล่นยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกถามว่าเราเป็นนักเตะหรือเป็นทีมงานบริหารก็ อู้ เอาเรื่องนะเสียใจเหมือนกันถึงบอกว่าเคสนี้มันเป็นเคสที่ต้องดูครับว่าสุดท้ายแล้วในแง่ของกฎหรือแม้กระทั่งการซื้อหุ้นของทาง manchester united ของทางเซอร์จิมเองจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวถ้าถ้าเบ็ดเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีแต่ที่แน่ๆถ้ายังมีชื่อตามกฎมันเขียนชัดเจนครับว่าไม่สามารถเอาทีมของผู้ถือหุ้นเดียวกันไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจแล้วก็เป็นข่าวที่จินตนาการไม่ออกว่าจะหาทาง จะหาทางออกยังไงเพราะแฟนปีศาจแดงเองนี่คือใครก็ได้เข้ามาเทคโอเวอร์สักทีนะอย่างน้อยเออยูไนเต็ดเองมันจะได้มีอะไรอะไรดีขึ้นแต่ของทางแฟนนีดเองหรือแม้กระทั่งแฟนคลับของยูไนเต็ดเองก็ยังคงต้องต้องมานั่งพะวงเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ปีนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่านีสเองเขามาค่อนข้างดีเขาเป็นรองปารีสแค่คะแนนเดียวแล้วทุกวันนี้อยู่อันดับสองผลงานในบ้านสุดยอดครับโอกาสที่จะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอาจริงๆไม่ไกลเกินเอื้อมนะแล้วอย่างที่บอกครับว่าการที่นีสได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันมันเป็นเขาเรียกว่ามูลค่าที่เขาจะได้มันมหาศาลถ้าเทียบกับ manchester united เองเพราะยูไนเต็ดเองอย่างที่บอกยูไนเต็ดเองมูลค่าของเขาหลายๆอย่างมันค่อนข้างคงที่อยู่แล้วคราวนี้เดี๋ยวค่อยมารุ้นกันต่อไปนะครับจะไปเหมือนเดิมวันนี้อีไซด์อัปเดตแล้วเดี๋ยวเราอัปเดตข่าวๆที่น่าสนใจเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม เหมือนถ้ายูไนเต็ดจบที่สี่อย่างเงี้ยแล้วนีดได้ที่สองแล้วยูไนเต็ดไปเตะยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกอะเช็ดแค่แค่คิดก็มันแล้ว